สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมนะครับจะพา ไปทำ นะครับน้ำจิ้มสำหรับ นะครับสำหรับใช้กับ กล้วยปิ้งสูตรเด็ดครับรับรองว่าอร่อยครับ ไปดูกันครับ ใส่กะทินะครับใส่กะทิ
เอาไหม เอาไปค่ะ
นี่กะทินะครับหนึ่งกิโลนะครับใช้เฉพาะหางส่วนหัวนี่ยังไม่ได้ใช้นะครับ ยังไม่ได้ใช้
อืม
ต้มกะทิไว้ก่อนนะครับแล้วก็คนด้วย ใส่น้ำตาลปึกไปนะครับตอนนี้หนึ่งกิโลนะครับตอนนี้หนึ่งกิโล
ใส่น้ำตาลปี๊บ
ตาลปี๊บ
ไม่มีอะไรใส่เกลือ
คนด้วยนะครับ กีนี้เราใส่กะทิไปแค่หนึ่งกิโลนะครับนี่จะเป็นกิโลที่สองนะครับไม่ใช่ใส่กะทิครับใส่นะน้ำตาลนะครับน้ำตาล ใส่ไปอีกนะครับ นี่ เป็นกิโลที่สองละ
เปลืองไฟอีก
น้ำตาลนะครับโลที่สามครับเราจะใส่น้ำตาลตอนนี้ สามกิโลนะครับต่อน้ำกะทิ
อืม
หางกะทินะครับหนึ่งกิโล ใส่เกลือไปด้วยครับใส่เกลือเป็นเล็กน้อย ใส่เยอะไหมแม่
ไม่รู้เหมือนกันมันต้องชิมก่อนนะ
อ๋อใส่เกลือแล้วก็ต้องชิมด้วยนะครับ ต้องใส่
จะรู้ไหมล่ะถ้าหากว่าไม่ไม่ค่อยชิมก็ก็ไม่รู้อีกเดี๋ยว
ช่วงนี้ก็คนไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ ปล่อยตั้งไว้นะครับให้เดือดตอนนี้ น้ำ น้ำจิ้มของเราก็เริ่มจะเดือดแล้วครับ
ไอ้นั่นก็พอแล้วนมไม่ต้องถ่าย
แล้วใส่นมข้นด้วยนะครับเพื่อความหอม
ผมไม่บอกใครใส่
สูตรใครก็สูตรมันนะครับ ใส่หนึ่งกระป๋องเลยเหรอแม่
ใส่หมดเลย
ใส่แล้วคนด้วยนะครับ แล้วก็ใส่หัวกะทิลงไปด้วยนะครับหัวกะทิ ใส่หมดเลยนะครับจากกี้นี้หนึ่งโลนะครับ แล้วก็คนนะครับ จะได้ไม่จับก้อนนะครับคนไปด้วย เพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับน้ำตาลนี้ต้องใช้สี่กิโลนะครับสี่กิโลเพราะว่า มันจะได้กลมกล่อมนะครับถ้าจะให้น้ำจิ้มนี้หอมและอร่อยนี่ก็ ต้องต้องอบด้วยได้ได้เทียนได้ธูปนะครับธูปหอมอีกครั้งหนึ่งพยายามเคี่ยวให้นานๆนิดหนึ่งนะครับน้ำจิ้มมันจะได้ รสชาติ เข้มข้นนะครับรับรองว่าสูตรนี้ลองไปทำทานกันนะครับหรือทำเป็นขายนะครับเราไม่หวงกันทุกคนมีสิทธิ์ที่จะทำมาหากินครับ ยินดีนะครับยินดีขอให้โชคดีนะครับขอให้กิจการ การขายกล้วยปิ้งเจริญรุ่งเรืองทุกคนนะครับเอาไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ